สวยก็พยายามใช้นะ วันหนึ่งมันต้องภาพใหม่ทุกวันมีคลิปวิดีโอทุกวันนะ มันต้องมีอะไรใหม่ ๆ ทุกวันเนี่ยอย่าเก็บไว้วันใดวันหนึ่งเครื่องมือคืนให้เรานะคะ สวัสดีพี่ขวัญนะจากพี่อาริยา สวัสดีพี่มนก่อนเที่ยงนะคะ จากพี่อาริยาค่ะ ขอบคุณดาวประสิทธิ์ขอบคุณกำลังใจทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ยังบอกว่าร้อนแล้วยังมีลมนะ ตอนนี้ไม่โอ้โห your head you still
All right, have a nice day. Hmm?
hurt.
Hmm?
You still hurt.
No. Just try and touch it.
ของลูกค้ากินบ่อยแล้วนะคะ ซื้อกินเองบ้างว่างั้น เออนะอบอุ่นกันไปทุกคนนะ โอเคไลฟ์นี้เนาะ in America แอนนี่เว้นวรรคไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนเฟซบุ๊กแอนนี่ไม่ได้เว้นวรรคก็คือเขียนติดกันไปเลย แต่ว่าตัวหนังสือติดกันได้ทุกคนนี่เลยนะ ก็เป็นอะไรที่ พอสมควรเหมือนกัน ขอบคุณดาว100ดวง พี่แอล พี่แอลใจเย็นๆนะคะพี่แอล พี่แอลใจเย็นๆ ขอบคุณดาวนะ พี่แอลเมื่อวานนี้แอนไปตอนที่พี่แอลมิฉะนั้นแล้วไม่ตุนนะคะ ลุงไทยสวัสดีค่ะ พี่นกรัชนกสวัสดีค่ะ พี่เล็กคนเมืองช้างสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะล่มลื่นเลยค่ะ บ้านสวนนะคะมะม่วงเยอะเลยนะพี่พยอมต้นมะม่วงเยอะเลยนะคะ แต่ก่อนไม่ได้เลยจะต้องเข้าเมืองทุกอาทิตย์เลยนะ จ่ายครั้งหนึ่ง memory ของเขามันอยู่ตรงนั้นเนาะทุกคนมันเป็นการภาพใช้แล้วนะ ภาพถูกใช้แล้วมันจะเป็นเข้ามานะคะมาเป็นคนแรกๆเลยมาจนจบไลฟ์เลยนะ ขอบคุณบ้านหลังใหญ่ทุกคน ขอบคุณกำลังใจบ้านหลังน้อยๆทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะทุกคนกลางขอบคุณพี่สายฟ้าชาแนลขอบคุณคุณลุงบุญไทยนะคะ มากับเรื่องเล่าชวนคุยขอบคุณ101แล้วไงนะคะ น้องไพรินนะคะ ขอบพี่มันจะมีข้อความเด้งมาที่ข้อความหลังบ้านนะคะ อันนั้นมันเป็น challenge อีกอย่างหนึ่งที่ระบบเขาให้เราทำทุกคนนะทำนะคะ อย่าลืมนะทำทำนะคะสำหรับการไลฟ์สดนะคะ เพราะว่ามันผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วนะคะสำหรับสะสมลูกเรือสะสมนาทีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะ ใจป้ำเลยเสี่ยวันนี้อารมณ์ดีใช่ไหม ดูคนข้างๆเต้นแล้วนะ อารมณ์ทุกๆคนเลยที่แวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณป๋านะคะป๋าสมชิดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มอบดาวให้นะคะ เปิดค่าการไลฟ์นะ พี่เกษราสวัสดีค่ะ พี่คำนินสวัสดีค่ะ คุณแนนนะคะรอบห้องนะจากวีรภาพทองแสงนะคะ มากับวีรภาพพ่อบ้านมักม่วนเนาะขอบคุณพี่อาริยาพายสำโรงนะคะ มาขอบคุณกำลังใจอ่านชื่อใครไม่หมดขออภัยด้วยนะ ขอบคุณพี่แอลเหลือขอทุกคนนะ ขอบคุณกำลังใจมาเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็มาแจกดาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เอามีการใส่เอฟเฟกต์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ มันจะต้องเป็นแบบ ดิบๆเรียวๆไปก่อนเนาะให้เราผ่านขั้นตอนนั้นไปก่อนนะคะเรื่องตัดต่อเรื่องทำคลิปทำช่องนะคะเห็นไลฟ์สด ด้วยครับดาวขอบคุณกำลังใจมากๆเลยเซฮายพี่อาริยาสวัสดีค่ะนะมีคนมาแอบอยู่ข้างๆ อันนั้น อ่าฮะเลยสวัสดีค่ะพี่สมชิดขอบคุณสำหรับดาวนะคะ50ดวงขอบคุณมากๆเลยแจกดาวอีกแล้วขอบคุณนะ แม่พวงนะคะเจ้าแม่พุ่มพวงนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่มัมซาซ่านะพี่แอลขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่แอลน่าจะดีจากเยอรมนีนะคะ พี่ดำอะไรสักอย่างนะคะ ดำการรับดาวเมื่อเดือนที่แล้วนะคะผ่านมาเกือบ 2 ปีเลยทุกคนนะปีกว่าๆเลยนะคะเพิ่งจะได้ต้องมีปฏิสัมพันธ์สักวันละครั้ง 2-3 วันครั้งก็ยังดีนะอย่าถ่ายแต่แอปสวยนะคะอย่าถ่ายแต่สำหรับปาร์ตี้ดาวนะคะสะสมไป202ดวงทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะไม่รู้ว่า บ้านเพื่อนๆหลายคนได้รับการปลดล็อกแล้วหรือยังค่อนข้างจะอยู่โซนนอกเมืองเลยนะโซนนอกเมืองเลยโซนที่ห่างไกลจากคนไทยมากๆโซนที่ห่างไกลจากตลาดเอเชียมากๆเลยนะคะจะ มาแฝดพี่แฝดน้องเลยนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆขอบคุณพี่แอลนะพี่แอลเหลือขอนะคะพี่ก๊อฟขอบคุณพี่ก๊อฟนะคะณัฐฐานุชทองภูนะคะทำงานอยู่ไหมเนาะเปิดดวงตา ฉันเพนอยู่มาได้ยังไงนะระวังไม้เรียวหลวงตานะคะระวังนะ พี่มัมซาซ่านะคะพี่วีรภาพสวัสดีครับนะคะสวัสดีพี่มัมซาซ่านะจากหลวงพี่ลินภูมิธรรมนะดวงตานะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ มาครับเหนียวไก่ทอดใช่ไหมอ่ะปะทุกคน45นาทีนะคะสวยงามกับนาทีที่สะสม เวลาไปนะคะไม่ได้สะสมเวลา เปิดค่าการมองเห็นเฉยๆสบายดีบอนะคะสวัสดีค่ะไอ้ทองพาลุยนะคะสวัสดีเมื่อวานเห็นคลิปเด้งขึ้นมาโอ้ดีใจมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เปย์ใครเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นช่วงหยุดงานไอ้นี่ก็คนบ้านๆคนบ้านนอกนะคะอันนี้ก็มามอเตอร์ไซค์ตรงนี้เป็นข้างหน้านะคะเป็นข้างหน้ามีประตู2อันก็คือประตูใหญ่5เมตรก็มานะคะมาเป็นคนแรกๆเลยมาจนจบไลฟ์เลยนะขอบคุณบ้านหลังใหญ่ทุกคนขอบคุณกำลังใจบ้านหลังน้อยๆทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะทุกคนคลิปหนึ่งทุกคนนะคือเหมือนแบบ กินเวลาไปมากเลยนะไม่ค่อยได้ลงเลยเครื่องมือคืนให้เรานะคะสวัสดีพี่ขวัญนะจากพี่อาริยาสวัสดีพี่มนก่อนเที่ยงนะคะจากพี่อาริยาค่ะขอบคุณดาวประสิทธิ์เนาะขอบคุณดาว10ดวงนะคะจากป่าพีเคนะคะสะสมดาวไป200กว่าดวงขอบคุณกำลังใจมากๆเราไปเท่าไหร่ ฉันเพนอยู่มาได้ยังไงนะระวังไม้เรียวหลวงตานะคะระวังนะ นะคะของลูกค้ากินบ่อยแล้วซื้อกินเอง <laughs> เออตอบมาแบบนี้ตอบมาอย่างนี้ไอ้ทองนะคะห่อนี้ซื้อกินเองจ้ามีการใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะมันจะต้องเป็นแบบ ดิบๆ real ๆไปก่อนเนาะให้เราผ่านขั้นตอนนั้นไปก่อนนะคะเรื่องตัดต่อเรื่องทำคลิปทำกำลังใจเลยนะคะจากหลวงพี่ลินภูมิมาทำนะ สวัสดีพี่ขวัญทัศนีสายบุญนะคะจากวีรภาพนะสวัสดีทุกคนรอบห้องเลย คลิปเดียวกันรูปภาพเดียวกันมาลงนะคะ เหมือนกันได้ถ้าเราจะกดถ่าย2ช็อต3ช็อตอะเหมือนกันได้แต่ว่า ขออย่าเป็นรูปเดียวกันเห็นตรงที่หน้าฟีดนะคะแต่ว่าเห็น ด้านบนตรงนี้นะว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนมัสการหลวงพี่อนุรัตน์นะคะนมัสการค่ะนมัสการพี่พยสวัสดีพี่พยทำทุกคนพยายามเล่นนะเราส่งครั้งแรกเพื่อนอาจจะตกใจเอ๊ะเป็นสแปมหรือเปล่าใช่เราหรือเปล่าตัวตนเราก็มีคลิปดังคลิปปังนะมีช่องดังช่องปังด้วยสำหรับตาอานะคะแม่บ้านก็ทำเพจเหมือนกันเนาะขอบคุณกำลังใจเนาะพี่ต้อมบอกว่าตาอาสวัสดีค่ะสวัสดีไอ้ทองด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้สวัสดีนะคะขอบคุณกำลังใจนะใจปั้มเลยเสียวันนี้อารมณ์ดีใช่ไหม <laughs> ดูคนข้างๆเต้นแล้วนะอารมณ์ ถ้าเป็นโปรไฟล์อ่ะเราจะเห็นเพื่อนทุกคน พี่ขวัญสวัสดีค่ะวันนี้ไปไหนเอ่ยวันที่อะไร วันนี้วันที่5ที่6นะคะทุกคน นี่เลย20กว่าวัน ถึงยัง20วันได้ ประตูเล็กนะคะเมตรครึ่งเนาะนี่เลยนะคะ ก็เป็นนาข้าวนะคะข้างนอก เป็นนาข้าวก็เป็นประมาณนี้เนาะช่างก็ช่าง พี่ต้อมสวัสดีคุณซับนะคะสวัสดีคุณซับนะอุ้ยดวงตาขึ้นเยอะเลยทุกคนนะ11มาแฝดพี่แฝดน้องเลยนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆขอบคุณพี่แอลนะพี่แอลเหลือขอนะคะพี่ก๊อฟขอบคุณพี่ก๊อฟนะคะณัฐฐานุชทองภูนะคะทำงานอยู่ไหมเนาะเปิดดวงตาสวัสดีค่ะเมื่อวานมาแจกดาวให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ300ดวงนะคะขอบคุณพี่สมชิดมากๆเลยสมชิดเนตรกลางนะคะขอบคุณกำลังใจใครเป็นอะไรคะคุณตาสวัสดีสวัสดีพี่พีเคจ้าอันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อินนะจากพี่วัชริยานะคะสวัสดีพี่มีการใส่เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะมันจะต้องเป็นแบบ ดิบๆ real ๆไปก่อนเนาะให้เราผ่านขั้นตอนนั้นไปก่อนนะคะเรื่องตัดต่อเรื่องทำคลิปทำมันต้องมีหลายข้าวนะข้าวกล้องข้าว ข้าวไรเบอร์รี่อะไรก็ว่ากันไปทุกคนข้าวเหนียว พี่มัมซาซ่าบอกว่าพี่รัตนาพรพี่เอนสวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ที่ถ้าจำผิดแน่นอนนะรัตนาพรอันดิสันเนื้อหาแล้วโอเคนะคะ ถ้าได้เครื่องมือแล้วก็เอามาเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยกันเลี้ยงน้องโคนะคะ ขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะ สวัสดี มันจะมีข้อความเด้งมาที่ข้อความหลังบ้านนะคะ อันนั้นมันเป็น challenge อีกอย่างหนึ่งที่ระบบเขาให้เราทำทุกคนนะทำนะคะ อย่าลืมนะทำนะคะการรับดาวเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ผ่านมาเกือบ 2 ปีเลยทุกคนนะปี